ครับก็สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะมา อัปเดต นะครับท้องทุ่งนานะครับเมื่อคืนฝนตกแห้งนะครับ เมื่อคืนประมาณตี 3นะครับฝนตกแห้งตอนนี้น้ำจากตรงนี้ที่บ่มีน้ำนะครับให้หน้าให้นี่บ่มีน้ำตอนนี้มีแล้วนะครับ ได้ยินเสียงอึ่งฮ้องพร้อมนะครับ ตอนนี้เสียงกบเสียงเขียดน้อยฮ้อง นี่เสียงเขียดนะครับเมื่อกี้เสียงอึ่งฮ้องอยู่ตรงนี้นะครับนั่นฮ้องอยู่แล้ว ครับมีเสียงอึ่งฮ้องนะครับอยู่ตรงนี้ นะฮ้องอยู่แล้ว สงสัยอึ่งจะออก YouTube <laughs> หน้าบ้านปลูกต้นไม้ไว้หลายนะครับก็มีต้นทั้งไม้ประดับนะครับไม้ประดับแล้วก็ไม้กินได้ นะครับอันนี้จะเป็นต้นแค่นะครับต้นแค่ปลูกไว้กินดอกนะครับ เดี๋ยวพาดูอึ่ง เสียงอึ่งฮ้องครับ ต้นมะละกอนะครับต้นผักขี้เหล็กทำเป็นแนวรั้วนะครับผักขี้เหล็กนี่ทำเป็นแนวรั้วซื้อมาต้นละ10 บาทต้นน้อยๆนะครับประมาณ30 เซนตอนนี้ใหญ่แล้วนะครับ ตอนนี้ใหญ่แล้ว อันนี้ต้นทับทิมนะครับบักพีล่าบ้านเฮาครับเอิ้น ต้นทับทิมนะครับ ปลูกติดๆกันไว้นะครับ อันนี้ต้นบักซีดา อันนี้ก็เป็นไม้ เขาเอิ้นไม้ อีหยังอะ จำบ่ได้แล้ว นะครับปลูกมะพร้าวนะครับมะพร้าวมี2 ต้น นะครับส่วนผักขี้เหล็กนี่เป็นแนวรั้วเลยนะครับ แล้วก็จะปลูกกล้วยปลูก ต้นไม้ต่างๆนะครับบักซีดาฝรั่งกิมจู นะครับ นี่ดอกไม้ไว้ถวายพระก็มีนะครับ ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดต้นกล้วยต้นมะม่วงนะครับ ปลูกไว้ให้มันร่มรื่น นะครับ ต้นมะพร้าวก็กำลังงามนะครับนี่ มะพร้าวกำลังงาม เอาลืมเขาเอิ้นต้นสัก <laughs> เริ่มไม้สักนี่นะครับไม้สักปลูกไว้ นะครับแต่ว่าถ้าใหญ่ขึ้นมาก็จะได้ตัดปลายลงนะครับเพราะว่า มันอยู่ใกล้บ้านนะครับอยู่ใกล้ๆเฮือนเฮา เวลามันใหญ่มาลมพัดมามันจะอันตราย นะครับ ส่วนหน้าบ้านทางนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูต้นไม้นะครับมื้อนี้เดี๋ยวพามาเบิ่งต้นไม้ กะผักขี้เหล็กเป็นแนวรั้วเหมือนกันนะครับผักขี้เหล็กเป็นแนวรั้วยาวไปเลย อันนี้ต้นเสียวนะครับ ต้นบักเสียวที่เฮาไว้ถ้าใส่ต้มไก่ ใส่ต้มไก่ต้มปลานะครับนี่นะครับ อันนี้เขาเรียกต้นเสียวนะครับ ไว้จะใส่ต้มไก่ต้มปลา ส่วนแนวรั้วด้านหน้านี่เป็นหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานนี่งามคัก แม่นฝนบ่ตกแห้งๆก็ยังเขียวนะครับ ตรงนี้เป็นต้นมะยม นี่ ผักหวานนะครับปลูกไว้ ใต้ต้นมะยมก็ได้นะครับงามนะครับนี่ปลูกไว้ต้นน้อยๆนะครับตอนนี้งามแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะมี ต้นพะยุงนะครับพะยุงก็ ปีกว่าๆแล้วนะครับเริ่มใหญ่แล้ว ตรงนี้ต้นเชอรี่ครับ ตรงนี้ต้นเชอรี่ ส่วนด้านในมีมะขามหวานนะครับตัวนี้มะขามหวานกำลังงามแล้วซื้อมาปลูกต้นน้อยๆนะครับประมาณบ่ทันถึงปีเลยนะครับใหญ่เร็วครับ นะครับ มีต้นกล้วยนะครับต้นมะพร้าวอยู่ด้านใน นะครับตอนนี้หญ้าหวาน คุ้มหมดแล้วนะครับหญ้าหวานงามแห้งนะครับ คุ้ม มีมะม่วงมีมะนาวนะครับ มะขามหวานปลูก3ต้นมีมะละกอนะครับหน้าบ้าน ด้านในจะเป็นมะพร้าวเหมือนกันนะครับ เขาพอได้ฝนตกใหม่มันยังเปียกๆอยู่นะครับเรามีต้นมะม่วงเก่านะครับมะม่วงที่เขาใส่ใบเขาไหมครับมะม่วงเขาเรียกมะม่วงนี่ยัง ใบโบกเด้ นะครับกำลังงามเลยต้นใหญ่แล้วครับอยู่ตรงนั้น นะครับแล้วก็จะมีต้นแค่ปลาต้นหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับผมปลูกสลับกันเลยนะครับ ต้นกล้วยต้นพริกนะครับ กล้วยต้นพริกนี่พริกก็งามนะครับ นี่มะกรูดนะครับท่านี้เป็นมะกรูดที่ เพาะจากเมล็ดนะครับก็กำลังงามเหมือนกันนะครับมีต้นพริก ต้นนั้นก็มะพร้าวนะครับ มะพร้าวมะม่วง ส่วนต้นนี้จำบ่ได้ว่าเขาเรียกว่ามะขามง หรือว่ามะฮอกกานีหรือว่าต้นนี้อย่างนะครับนี่ต้น ก็จำชื่อบ่ได้ ครับปลูกไว้งามเร็วนะครับ เป็นไม้ทำเงิน นะครับต้นนั้นก็มะพร้าวนะครับ มะพร้าวมะละกอมะนาว นะครับ นี่เป็นแนวรั้วยาวไปนี่ก็เป็น ผักขี้เหล็กคือเก่านะครับนั่นต้นหนึ่งมาครับมะขามบงหรือมะฮอกกานีบุจำบ่ได้นะครับลืมซื้อเลย นี่แถวนี้ก็ มี ไอ้ฝรั่งกิมจูนะครับผมจะปลูกไว้โค่นต้นกล้วยเลยนะครับ ปลูกไว้โค่นต้นกล้วยเลย นะครับ ฝรั่งกิมจู นะครับตัดใบตัดกิ่งกำลังแตกนะครับ หน้าบ้านมีหลายต้นหลายอย่างนะครับต้นคูนก็ปลูกไว้ริมๆนะครับ บ่รู้ว่าขึ้นได้บ่หญ้างามแห้งโพดหญ้าแซงต้นไม้หมดแล้ว นะครับ งามต้นกล้วย ด้านนี้เพิ่งปลูกนะครับ เป็นมะม่วงเบาไต้นะครับ มะม่วงเบาไต้เพิ่งปลูกนะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นละมุดนะครับละมุดผมตอนกิ่งมานะครับ ผมปลูกไว้กำลังงาม แต่ว่าผมเอามะละกอมาปลูกใส่ มะละกอก็ เริ่มงามนะครับ แต่บ่ทันติดลูกนะครับก็อยู่นำกัน นะครับ ด้านในก็จะมีมะพร้าวเหมือนกันนะครับมะพร้าวก็ถึงประมาณนี้ อันนี้ต้นมะแว้งนะครับ ต้นบักแข้งนะครับ ต้นมะแว้งหรือต้นบักแข้ง ส่วนตรงนี้เป็นมะนาวยักษ์นะครับ มะนาวยักษ์กำลังงาม ก็ เริ่มติดลูกแล้วนะครับนี่เริ่มมีลูกแล้ว พี่ชายเอาต้นสตอมาปลูกไว้นะครับนั่น เนี่ยต้นสตอก็ใหญ่แล้วเด้ครับ เริ่มจะใหญ่แล้ว นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นต้นยานางนะครับ ต้นยานางซื้อมาต้นละ10 บาท นะครับ เอามาเลี้ยงไว้ในทุ่งดำก่อนแล้วเราค่อยมาปลูกนะครับ บางคนว่าปลูกยากนะครับก็ปลูกยากอยู่แต่เราต้องเอามาปลูกเลี้ยงไว้ก่อน นะครับ อันนี้ต้นนี้ยังเลยลืมซื้อ แล้วต้นนี้ยังอะ เปรี้ยวๆนะครับ มะม่วงหาวมะนาวโฮ มะม่วงหาวมะนาวโฮนะครับตัวนี้ ก็จะมีมะละกอปลูกไว้ อยู่โคนมันนะครับ ส่วนทางนี้ก็เป็นดอกแค่นะครับ ดอกแค่อันนี้เป็นพยุงไหหลำนะครับพยุงไหหลำปลูกไว้2 ปีแล้วนะครับนี่ พยุงไหหลำใหญ่เร็วอยู่นะครับ มีอยู่3 ต้นนะครับพยุงไหหลำ ส่วนทางนี้เป็นมะม่วงนะครับมะม่วงกินแล้วนะครับเอามาโรยไว้มันเกิดเองเลยแล้วผมมาเสียบยอดนะครับ ผมเสียบยอดไป2 ต้นติดหมดแล้วนะครับต้นงามๆนั้น เสียบยอดไว้นะครับ ติดหมดแล้ว เมื่อคืนลมแห้งครับพังหมดเลยนี่ นะครับบ้านพังหมดแล้วนี่ นะครับส่วนด้านข้างปลูกฟักทองไว้นะครับ ปลูกฟักทองไว้มันก็ บ่งามมันแรงนะครับวันนี้เพิ่งมีฝนมา ต้นมะเขือนี่ก็บ่งาม ส่วนตรงนี้นะครับเป็นฝรั่งกิมจูเหมือนกัน นะครับฝรั่งกิมจูแล้วก็ ต้นเอียงอะไรนี่ลืมซื้ออีกแล้ว ปลูกไว้ให้เป็นร่มนะครับ หูเอียงก็หูกระจงนะครับหูกระจง นะครับ ตัวนั้นก็จะมี ต้นส้มโอนะครับตัวนี้หูกระจงนะครับ ปลูกรอบบ้านนะครับตรงนี้ก็มีหูกระจง นะครับ แล้วก็ต้นสัก นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นต้นไผ่ นะครับต้นไผ่ ก็ปลูกไว้หลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับ นี่ก็เป็นต้นหมากเตี้ยนะครับหมากเตี้ยขึ้นมาโดน ต้นอันนี้รัดคอไว้นี่ ขึ้นบ่ได้ ส่วนต้นนี้นะครับนี่ผมเคยทำคลิปให้เบิ่ง นะครับหลายๆท่านเคยเบิ่งคลิปอาจจะเห็น นะครับผมเสียบยอดมะม่วงเบาไต่ใส่นะครับต้นนี้เป็น ตอนติดตานะครับอันนี้ติดตานะครับ คลิปติดตามีอยู่ในช่องนะครับเขาเบิ่งได้เลยนี่ นะครับเดี๋ยวจะแกะเทปออกแล้วเมื่อกี้ยานลมพัดหักนะครับก็เลยรัดไว้ นะครับตอนนี้แตกงามนะครับนี่ มะม่วงเบาใต้นะครับ เริ่มแตกยอดแล้ว นะครับ เสียบยอดไว้นะครับนี่ นะครับเสียบยอดที่รอยเสียบอยู่ตรงนี้นะครับนี่รอยเสียบนะครับเสียบใส่บักม่วงกระล่อนไล่บานเฮ้านะครับ งามแห้งเสียบยอดไว้นะครับ เริ่มงามแล้ว ส่วนทางนี้ก็มีต้นหมากเตี้ยต้นทับทิมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีขนุน นะครับมีขนุน ตรงนี้เป็นส้มโอส้มโอปลูกจากเมล็ดนะครับ บ่แน่ผมอาจจะเอา มะกรูดหอมมาเสียบใส่นะครับให้มันเป็นต้นมะกรูดหอมไปเลย นะครับเพราะว่ามะกรูดหอมแถวบ้านผมนี่หายากนะครับ มันบ่ค่อยมี นี่เดี๋ยวผมเอามะกรูดหอมมาเสียบใส่ส้มโอต้นนี้เลยให้มันงามๆเลย นะครับ มีแต่ต้นไหนงามๆเมื่อคืนพังลงครับนี่ ฝนตกพังลง นะครับส่วนด้านหลังบ้านนะครับ ส่วนด้านหลังบ้านก็มีมะพร้าวมีมะม่วงมีพะยุงเหมือนกันนะครับ มีมะขามยักษ์มะขามเปรี้ยวยักษ์ก็มี นะครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังบ้านนะครับ แนวรั้วก็ยังเป็น ผักขี้เหล็กเหมือนเดิมนะครับ นี่ผักขี้เหล็กเหมือนเดิมแต่ทางหลังบ้านนี้บ่ทันงามนะครับบ่ทันงามก็เริ่มใหญ่แล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นมะม่วงเบาใต้นะครับซื้อมานะครับเป็นมะนาว นะครับอันนี้มะม่วงเบาใต้กำลังแตกกิ่งแล้วผมตัดกิ่งไปเสียบยอดนะครับนี่ กิ่งพวกนี้ผมตัดออกไปเสียบต้นอื่นหมดแล้วนะครับเอามาเพื่อมาขยายพันธุ์นะครับเพราะซื้อมาต้นเดียว นะครับมะม่วงเบาใต้นี่ซื้อมาต้นเดียวนะครับมาตัดกิ่งไปขยายพันธุ์ได้บักอย่างหลายเลยนะครับ นี่ตัดกิ่งไปเสียบใส่ต้นอื่นนะครับ ได้อย่างหลายต้นเลยนะครับ ซื้อมาแค่ต้นเดียวนี่ก็ยัง สบายเลยนะครับ นี่ต้นชะอมนะครับชะอมหรือว่าผักขานะครับก็ปลูกไว้ นะครับอันนี้เป็นมะพร้าวใหญ่นะครับมะพร้าวใหญ่มะพร้าวไฟบ้านเฮาเอิ้นมะพร้าวไฟ นะครับ อันนี้ก็ยาดีขมๆนะครับต้นกระท่อมนะครับ ปลูกไว้ซื่อๆกินบ่เป็นนะครับ กินบ่เป็น นี่ นะ หักแล้ว นี่นะครับ เป็นหมากม่วงใบโบกนะครับหมากม่วงใบโบกอีกต้นหนึ่งต้นบ่ทันใหญ่อยู่หน้าบ้านต้นใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้ผมเพาะด้วยเมล็ดผมเอามาปลูกไว้นะครับ เพื่อรักษาไว้อย่ามันดับแนวก่อนนะครับ มันบ่ค่อยมีแล้วตอนนี้ นะครับต้นนี้ต้นพะยุงครับ ต้นพะยุงแล้วนั่นก็พะยุง นะครับ นะครับเป็นมะขามหวาน นะครับ โอเคนะครับกะมื้อนี้บ่มีหยังนะครับพามาเบิ่งต้นไม้อ้อมบ้านซื่อๆนะครับบรรยากาศทุ่งนาหลังฝนตก เสียงเขียดเสียงกบฮ้องระงมเลยครับ เสียงอึ่งก็ฮ้อง นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ถึงคลิปนี้จะบ่มีหยังมากมายก็อยากถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาหลังฝนตกนะครับ บรรยากาศดีมากเสียงอึ่งเสียงกบเสียงเขียด ร้องระงมเลยนะครับ เสียงอึ่งยังฮ้องอยู่นะครับ ฟังเสียงอึ่งนะครับ เสียงอึ่งยังฮ้องอยู่แดดเริ่มออกแล้วครับ แดดเริ่มออกแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวจังได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ